สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เข้าครัวกับกันตาวันนี้นะคะ ซีรีส์ Only You เพียงเธอนะคะ สร้างเรื่องอีกแล้วนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งทำเมนูข้าวผัดไข่ใส่ซอสพริกนะคะ เมนูที่พี่ตะวันทำให้น้องไอล่าทานนะคะ มา อี พี ล่าสุดนี้นะคะ น้องไอล่าโชว์ฝีมือนะคะ ในการทำมาม่าผัดนะคะ เมนูโปรดของพี่ตะวันนะคะ เป็นเมนูเส้นนะคะ จาก OK Oriental Kitchen นะคะ ของมาม่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำเมนูนี้ตามน้องไอล่ากันนะคะ เราใช้ OK Oriental Kitchen นะคะ ของมาม่า เป็นสูตรผัดแห้งเมนูผัดไข่เค็มแบบเดียวกับที่น้องไอล่าใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมของกันก่อนเลยค่ะ ที่น้องไอล่าทำนะคะ จะใช้เบคอนกับไส้กรอกนะคะ เรามีแค่ไส้กรอกนะคะ ไม่มีเบคอน ไม่ได้เอามันเบคอนรวนก่อนนะคะ แล้วที่พี่ตะวันกับน้องไอล่าทั้งข้าวผัดแล้วก็มาม่าผัดเนี่ย ไม่มีผักเลยนะคะ สงสัยไม่ชอบกินผักกันสองคนนี้ แต่ของเราก็ในครัวเรามีนะคะ ก็ใส่ไปนิดนึง แล้วก็ Oriental Kitchen นะคะ โอเคมาม่า เดี๋ยวเราก็ลวกเส้นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมผัดได้เลยน้องไอล่าพี่ตะวันเขาทานกันสองคนนะคะ ใช้สองห่อ เราทานคนเดียวก็ห่อเดียวพอนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ OK Oriental Kitchen นะคะ เมนูมาม่าผัดไข่เค็มนะคะ ที่น้องไอล่าทำให้พี่ตะวันชิมนะคะ ใน อี พี ที่สามของซีรีส์เพียงเธอ ชิมก่อนนะคะ อืม ผัดแห้งไปหน่อยนะคะ แต่ถ้ามีเบคอนด้วยเหมือนในซีรีส์เนี่ย น่าจะโอเคกว่านี้ นี่แห้งไป แต่ก็อร่อยอยู่นะคะ หอมไข่เค็ม ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ เข้าครัวกับกันตารอบหน้าจะเป็นเมนูอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดู reaction ซีรีส์เพียงเธอ Only You ของหลิงออมนะคะ ก็ฝากไปดูย้อนหลังด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ไปให้ถึง หนึ่งหมื่น Subscriber เลยค่ะ